สองสาม
สวัสดีกูชื่อพลทหารพุทธติพิน วันนี้จะฝึกท่า ตรวจอาวุธตรวจอาวุธมีสี่ขั้นตอน กูจะเริ่มเปลี่ยนขั้นตอน กูจะเปลี่ยนตอนท่าตรวจอาวุธกูตรวจเอา
หนึ่ง
ขั้นตอนหนึ่งดึงปืนขึ้นมา ให้ศอกขวาเปิด ปืนเสียงสี่ภาษาต่อศูนย์ที่ทางด้านหน้าโอ้ตั้ง
สอง
ขั้นตอนที่สองละมือขวามาตบจับที่คอปืนโอ้ตั้ง
สาม
ขั้นตอนที่สามดันปืนลงไปให้แขนซ้ายตึง ต่อศูนย์ชี้ลงด้านล่าง นำปืนมาวางที่หน้าขา โดย ต้นเท้าขวา วางบนกระตุ่มซ้าย โอ้ ตั้ง
เอ็ด
ขั้นตอนสี่พลิกปืนโอ้ตั้ง
ห้า
ขั้นตอนที่ห้าละมือขวาตบจับซองกระสุนโอ้ตั้ง
หก
ขั้นตอนที่หกนำนิ้วโป้งกดแบกหลังโอ้ ตั้ง
เจ็ด
ขั้นตอนที่เจ็ดดันซองกระสุนมาด้านหน้าโอ้ตั้ง
แปด
ขั้นตอนที่แปดดึงซองกระสุนลงมาโอ้ ตั้ง
เก้า
ขั้นตอนที่เก้า ชักซองกระสุนออกมา โดยให้แขนด้านขวาขนาบพื้น โอ้ ตั้ง
สิบ
ขั้นตอนที่สิบนำซองกระสุนตบเข้าหน้าท้องโอ้ตั้ง
เอ็ด
ขั้นตอนที่สิบเอ็ดนำซองกระสุนยัดเข้าไป ในพันสนามโอ้ตั้ง
สอง
ขั้นตอนที่สองดึงเป็นพันสนามมารัดซองกระสุนโอ้ตั้ง
สาม
ขั้นตอนที่สามละมือขวาตบจับที่คอปืนโอ้ ตั้ง
สี่
ขั้นตอนที่สี่พลิกปืนโอ้ตั้ง
ห้า
ขั้นตอนที่ห้าละมือซ้ายมาตบจับไปข้างหลัง โอ้ ตั้ง
หก
ขั้นตอนที่หกดึงไปข้างหลังโอ้ตั้ง
เจ็ด
ขั้นตอนที่เจ็ดชักไปข้างหลังโอ้ตั้ง
แปด
สิบแปดแผ่ไปข้างหลังโอ้ตั้ง
เก้า
เก้าละมือซ้ายตบจับมาจับของลำกล้องโอ้ตั้ง
ยี่สิบ
ขั้นตอนที่สิบละมือซ้ายมาตบจับปิดจุดละมือขวามาตบจับ หันมาท้ายปืนโอ้ตั้ง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดพุ่งปืนขึ้นไปโดยนำต้นเท้าขวาชิด โอ้ตั้ง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสะบัดหน้าพร้อมพลิกปืน ดูรังเพลิงโอ้ ตั้ง
ยี่สิบสาม
ขั้นตอนที่สามสะบัดหน้ากลับพร้อมปิดปืนโอ้ตั้ง
สี่
ยี่สิบสี่นำปืนลงมาไว้หน้าขาโอ้ตั้ง
ยี่ห้า
ละมือขวามาตบจับที่คอปืนกูต้า
ยี่หก
ขั้นตอนที่ยี่สิบหกละมือซ้ายมาตบจับขันเข้าการยิงกูต้า
ยี่สิบเจ็ด
ขั้นตอนที่ยี่สิบเจ็ด นำหัวการยิงไปที่หอหีบทางไกลกูต้า
ยี่สิบแปด
ขั้นตอนที่แปดละมือซ้ายมาตบจับที่กับกลำกล้องกูต้า
เก้า
ขั้นตอนที่เก้าฟันแทงขันหลังโดยให้มือซ้ายชี้ทางด้านหน้า ให้ต้นแขนขนาดพื้นกูต้า
สิบ
ขั้นตอนสามสิบละมือซ้ายตบจับที่กับกลำกล้องกู ต้า
เอ็ด
ขั้นตอนสามสิบละมือซ้ายมาตบจับที่คันรับการยิง กูต้า
สอง
ขั้นตอนที่สอง ปรับพลังการยิงมาที่ยอนอ คือยิงนัดกูต้า
สาม
ขั้นตอนที่สามละมือซ้ายมาตบจับ ที่กับกลำกล้องกูต้า
สี่
ขั้นตอนที่สี่ละมือขวามาตบจับที่ด้ามปืนโดยให้นิ้วชี้พาดไปตามกรงไกปืน กูต้า
ห้า
ขั้นตอนที่สามห้านำนิ้วชี้เข้าไปในกรงไกปืนโดยที่ยังไม่ลั่นไกกูต้า
สามหก
ขั้นตอนที่สามหกลั่นไกกูต้า
เจ็ด
สามเจ็ดพลิกปืนกูต้า
สามแปด
สามแปดตบไปที่ตองกระสุน กู ต้า
เก้า
สามเก้าชักซองกระสุน ชี้ทางด้านข้างโดยแขนขนาดพื้นกูต้า
สิบ
สี่สิบพุ่งเข้าไปเตรียมที่จะใส่ กูต้า
เจ็ด
สี่เอ็ดจอโดยที่ยังไม่เข้าไปกูต้า
สี่สอง
สี่สองกดให้ดังแก๊กกูต้าไป
สี่สาม
สี่สามละมือขวามาตบจับที่คอปืนกูต้า
สี่สี่
สี่สี่พลิกปืนกูต้า
สี่ห้า
สี่ห้ากลับไปอยู่ท่าเฉียงอาวุธกูเรียบเอ้า